กลายเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดเป็นอย่างมากเลยแหละครับ อยู่ในสังคมไทยณวันนี้นะฮะว่าตกลงแล้วเราควรจะกราบไหว้ครูกายแก้วกันหรือไม่ ซึ่งก็มีคนไม่น้อยเลยนะครับที่บอกว่าบูชาแล้วถูกหวยชีวิตดีขึ้นเจริญรุ่งเรือง แต่อีกส่วนหนึ่งครับก็บอกว่าไม่กราบไหว้เพราะไม่รู้ว่าเป็นใคร และเป็นสิ่งที่ควรกราบไหว้หรือไม่ ซึ่งครูกายแก้วนั้นนะครับกลายเป็นที่พูดถึงมากขึ้น นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่มีกระแสสายมูแห่กันไปไหว้ที่โรงแรมเดอะบาซ่ารัชดาภิเษกโดยเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภช่วยดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค้าขายรุ่งเรือง แต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับหลายคนก็มีความตะขิดตะขวงใจด้วยรูปลักษณ์ที่ดูน่ากลัว แถมตอนทำพิธีบวงสรวงนั้นฟ้าฝนลมพัดแรง ฝนตกจนบายศรีของบวงสรวงคว่ำกันเลยทีเดียว กลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไปต่างๆนานาในสังคมณตอนนี้นะครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับด้านบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะฮะเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาโพสต์ IG Story ฝากถึงสาวงามมิสแกรนด์ทุกคนว่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์และผู้ที่เตรียมตัวเข้าประกวดทุกคน ขอความร่วมมือไม่ยุ่งเกี่ยวกับลัทธิครูกายแก้วไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ทั้งนี้ทั้งเพจมิสแกรนด์ก็ได้ออกแถลงการณ์ไม่สนับสนุนต่อลัทธิกายแก้วเช่นกัน โดยระบุว่า Official Announcement หรือว่าการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ บอกว่าจากกระแสเรื่อง #ครูกายแก้ว ปรากฏการณ์ทางความเชื่อที่กำลังเป็นที่พูดถึงของสมาชิกในสังคมขณะนี้ ทางองค์กร Miss Grand Thailand ขอประกาศไม่สนับสนุนต่อลัทธิการบูชาความเชื่อดังกล่าว เนื่องจากเป็นความเชื่อที่กำลังนำพาให้เกิดการกระทำที่ผิดต่อหลักกฎหมายทารุณกรรมสัตว์ จากกรณีที่มีสมาชิกในโลกออนไลน์บางกลุ่มนำลูกสุนัขและลูกแมวมาเป็นส่วนหนึ่งในการบูชายัญต่อรูปเคารพนำมาซึ่งความไม่สบายใจ และเป็นตัวอย่างของการกระทำที่ผิดเพี้ยนไปจากวัฒนธรรมของสังคม ดังนั้นจึงขอประกาศเพิ่มเติมถึงศิลปินในสังกัด รวมถึงผู้ที่จะเข้าร่วมประกวด Miss Grand Thailand ในอนาคต ห้ามเกี่ยวข้องสักการะบูชาหรือมีภาพโปรโมทใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับลัทธินี้ หากพบเห็นจะยุติบทบาทและไม่ส่งเสริมการร่วมงานกับองค์กรทันที ความเชื่อและการมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่หากการบูชาสิ่งใดที่คลุมเครือ และนำมาซึ่งการประพฤติปฏิบัติอันขัดต่อหลักศีลธรรมของสังคม เราย่อมต้องร่วมกันสร้างความเข้าใจใหม่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ เพื่อไม่ให้สังคมถูกครอบงำจากสิ่งเหล่านี้อย่างไร้เหตุผล ทั้งนี้นะครับหลังจากที่ทางเพจ Miss Grand ได้โพสต์ไปนะฮะก็มีแฟนๆของทาง Miss Grand ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น บางส่วนก็เห็นด้วยนะครับแต่บางส่วนก็บอกว่าการบูชาครูกายแก้วนั้นไม่ได้มีการทรมานสัตว์แต่อย่างใด โดยคอมเมนต์นะครับบางส่วนที่นับถือครูกายแก้วก็ระบุว่า ส่วนตัวนับถือครูกายแก้วมาหลายปี ไม่เคยได้ยินเรื่องการนำเอาหมาแมวมาบูชายัญนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้ช็อกโกแลตมากกว่า โดนโซเชียลปั่นกันแล้วค่ะ คนบูชาจริงๆ จะรู้ว่าไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ เห็นที่ข้างเวสเกตเขาถวายน้ำหอมกันนะ จริงค่ะ เราอยู่ในกลุ่มบูชาครูกายแก้ว ไม่เคยเห็นเลยว่าใช้หมาแมวบูชายัญ เวลาเราไปไหว้ใช้ผลไม้กับช็อกโกแลตตลอดเลย ก็เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสสังคมครับแบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายจริงๆสำหรับปมดราม่าครูกายแก้ว ว่าสรุปแล้วควรหรือไม่ควรที่จะกราบไหว้ และณตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่า มีคนบูชายัญหมาแมวเพื่อกราบไหว้ครูกายแก้วจริงหรือไม่ คงจะต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ